สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าสำหรับคนที่ต้องการจะเคลมพรบนะคะ คุณจะต้องใช้เอกสารอะไรในการไปยื่นบ้าง คลิปนี้มีคำตอบเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ เอกสารการเบิกประกันพรบเคลมพรบใช้อะไรบ้างสำหรับหลายท่านนะคะที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยก็จะบอกว่าหลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะมาเบิกพรบนะคะผ่านทางโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษาหรือผ่านทางบริษัทกลางนะคะคุ้มครองผู้ประกันภัยจากรถได้นะคะโดยผู้ประสบภัยหรือทายาทโดยชอบธรรมก็สามารถยื่นเรื่องได้นะ ซึ่งทางนี้เนี่ยเราจะต้องมีการแจ้งบันทึกประจำวันไว้ด้วยนะคะเพื่อนำใบแจ้งความมาเป็นเอกสารในการเบิกกับพรบ หลังจากนั้นนะคะทางพรบจะช่วยคุ้มครองค่าเสียหายต่างๆเช่นค่าเสียหายเบื้องต้นหรือค่าเบี้ยสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ประสบภัยหรือทายาทโดยชอบธรรมภายใน7วันทำการซึ่งการดำเนินเรื่องของการเบิกประกันพรบนั้นสามารถทำได้ภายในระยะเวลา6เดือนหรือ180วันจากวันเกิดเหตุนั่นเองนะคะ สำหรับในส่วนของเอกสารที่ใช้ในการเบิกประกันพรบนะคะในการเคลมนั่นเองก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่ประสบภัยนะคะหากอายุไม่ถึง15ปีใช้สำเนาสูติบัตรแทนได้นะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนรถนะสำเนาใบขับขี่สำเนาใบกรมธรรม์พรบซึ่งที่บอกมานี้เป็นสำเนาทั้งหมดก็อย่าลืมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของใบแจ้งความหรือบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะและสำหรับในกรณีบาดเจ็บนะคะก็อย่าลืมใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะคะในกรณีเป็นผู้ป่วยในก็ใบรับรองแพทย์หรือหนังสือรับรอง ว่าเป็นผู้ป่วยในนะ ในส่วนของกรณีทุพพลภาพก็จะต้องเป็นใบรับรองแพทย์และหนังสือรับรองความพิการนะคะในส่วนของกรณีเสียชีวิตก็ ใบมรณบัตรนะคะสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของทายาทนะแล้วก็ สำเนาบันทึกประจำวันที่แสดงว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรายังมีไปเจอว่าทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาได้สรุปไว้ให้นะคะว่าพรบไม่ขาด 30,000 บาทแรกไม่ต้องจ่ายก็ลองเอาไปอ่านดูได้นะคะพรบคืออะไรเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องทำอย่างไรนะคะรวมถึง เขาได้สรุปเอกสารประกอบการตั้งเบิกพรบไว้ให้ด้วยก็เอาไว้ดูเป็นไกด์ไลน์กันนะคะสำหรับท่านใดที่ เรียกว่าประสบพบเจอปัญหานี้อยู่พอดีก็จะได้เตรียมตัวก่อนที่จะไปดำเนินการนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชมมาถึงตรงนี้หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ